iPhone หกเอส กับความจุ สิบหก กิก อัปเดต iOS สิบห้า มา ปิดตำนานของ iPhone หกเอส ที่มีความจุ สิบหก กิกเลยนะครับ ความจุไม่พอใช้งานนะครับ สิบหก กิกจะเหลือใช้งานอยู่ประมาณ สิบ กิก แต่ไฟล์ระบบจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด กิกนะครับ เมื่อลง iOS สิบห้า แล้ว ซึ่งตอนนี้ผมว่าจะเอามา Test Game pubg หรือ Free Fire อาร์ โอ วี นะครับ ก็ลงไม่ได้เลย เพราะว่าความจุไม่พอนะครับ เหลือใช้งานอยู่ประมาณ สอง กิกหรือกิกกว่า แต่ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone หกเอส ความจุ สิบหก กิก iPhone เอส อี iPhone หกเอส Plus ไฟล์ระบบ iOS จะอยู่ที่ เจ็ด กิกก็จริงนะครับ แต่ว่าเรามีวิธีหรือการเอาแอปออกนะครับ อย่างตัวอย่างพวกแอปสภาพอากาศ หรือแอปบางแอปที่เราไม่ได้ใช้งานเราก็เอาออกนะครับ ก็คือเครื่องนี้ที่ผมเอามาทดสอบก็จะเป็นโมเดล แอล แอล นะครับ อัปเดต iOS สิบห้า Beta นะครับ ตอนนี้ผมเปิดระบบเอาแอปออกนะครับ ตอนแรกมันจะเหลืออยู่ประมาณ สอง กิกนะครับ ผมลงแอปลงเกมไม่ได้ ก็เลยไปเปิดตัวใน App Store นะครับ มันจะมีการเอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับ แต่ว่าวิธีนี้จะใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่นะ บางเครื่องนะครับ บางเครื่องจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็จะได้ประมาณ ห้า กิกนะครับ แต่บางเครื่องอาจจะใช้ว่าเกือบชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงนะครับ มันจะทำการเอาแอปที่เราไม่ได้ใช้ออกนะครับ เราก็จะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็สามารถลงพวกเกม pubg อาร์ วี Free Fire หรือแอปอื่นๆได้นะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone หกเอส หกเอส Plus แล้วก็ iPhone เอส อี หรือ iPad ที่รุ่นความจุ สิบหก กิกอ่ะอย่าง สอง เครื่องนี้แล้วก็มาทำคลิปอัปเดตนะครับ เป็น iOS สิบห้า Beta Profile นะครับ iOS สิบห้า Beta นะครับสำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลด iOS สิบห้า Beta เพื่อทดสอบหรือต้องการลองใช้งานฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ ก็ดูใต้คลิปได้ครับวิธีการอัปเดต เพราะว่าตอนนี้สามารถอัปเดต iOS สิบห้า ได้แล้วนะครับ เป็นตัว Beta ส่วนตัวเต็มเนี่ยจะมีให้อัปเดตช่วงปลายปีนะครับ ประมาณเดือนกันยาหรือว่าตุลาโอเค แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไปลองโหลดเกม pubg แล้วก็เดี๋ยวลอง test กับ iOS สิบห้า ดูนะครับ เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้เพิ่งอัปเดตอ่าเมื่อวานเพิ่งอัปเดต iOS สิบห้า มานะครับ แล้วมันลงเกม Free Fire PUBG ไม่ได้เลยนะครับ มันเหลือไฟล์อยู่ มันเหลือความจุอยู่ประมาณ สอง กิกหรือกิกกว่านะครับ ก็เลยไล่เอาแอปที่ไม่ได้ใช้งานออกนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันแทบจะไม่พอใช้งานเลยนะครับ ผมแนะนำสำหรับคนที่ใช้ สามสิบสอง กิกขึ้นไปนะครับ ส่วนฟีเจอร์ใหม่ๆ ก็จะมีอย่างเช่น เช่นแว่นขยายนะครับ ปรับในเรื่องของการซูมต่างๆนะครับ ปรับเปลี่ยนสีอะไรต่างๆได้นะครับ ก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่ใช้งานบางฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นข้อดีเลยนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ในเรื่องของการโหมดโฟกัสนะครับ ในเรื่องของการทำงานนะครับ การตั้งค่าต่างๆนะครับ การแจ้งเตือน ปรับปรุงเรื่อง Siri นะครับผมอาจจะด่าน้อยลง เอ้ยไม่ใช่นะครับ ปรับปรุงให้ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็แผนที่ สาม ดี นะครับ แผนที่การขับรถนะครับผม แต่ว่า iOS สิบห้า เนี่ยยังเป็นตัวเบต้าอยู่นะครับ อาจจะยังมีบั๊กค่อนข้างเยอะนะทุกคนนะครับ ผมไม่แนะนำให้อัปเดตตัวเบต้าเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ผมเองก็เอามาลอง test ฟีเจอร์ใหม่ๆดู แล้วก็มาพูดหรือมาเล่าให้เพื่อนๆน้องๆได้ฟังนะครับ กับ iPhone หก เอส แล้วก็เป็นฟีเจอร์ของ FaceTime นะครับผม แล้วก็ฟีเจอร์อีกอันหนึ่งน่าจะเป็นในส่วนของการแชร์ข้อความนะครับ ซึ่งผมอาจจะพูดฟีเจอร์คร่าวๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าฟีเจอร์ก็ในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ช่องใหญ่ๆเขาก็ทำคลิปในเรื่องของฟีเจอร์ใหม่ๆกันหมดแล้วนะครับสำหรับ iOS สิบห้า นะครับ แต่ว่าวันนี้ก็มาอัปเดตสำหรับคนที่ใช้ iPhone หก เอส iPhone เอส อี iPhone หก เอส Plus นะครับ ที่มีความจุ สิบหก กิกนะครับ วิธีการลง iOS สิบห้า แล้วก็วิธีการเพิ่มความจุให้สามารถลงแอปลงเกมได้นะครับผม